สบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนหรือว่าจะเป็นพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง YouTube สาววาสนา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้สาววาสนาก็เดินทางมาบ้านทุ่งใหญ่เนาะ ก็มาหาสาว ในห้างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาหาสาวในห้างซื้อสาวอย่างเนาะยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก็ไปถามเนาะกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาววาสก็ยังบ่เคยมาถ่ายจักเทื่อได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังมาเป็นครั้งแรกเนี่ย ก็เลยสิมาถ่ายเปิดใจขึ้นเนาะ ว่าขึ้นพร้อมเปิดใจหรือบ่หรือว่าจังใดเนาะหรือว่าไม่ห้างบ่ฮู้ว่าลูกขึ้นจักคนเนาะ ก็เลยไปถามไปสอบถามน้ำกันแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนสิไปสอบถามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ สามารถได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งต่อต่อไปเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะที่ติดตามสาวาส รับชมสาวาสมาโดยตลอดก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ไปเบิ่งไปดุ้นไปส้มน้ำกันเลยว่าขึ้นชื่อเสียงเรียงน้ำได้ไปเนาะเข้าไปถามพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันเลย สบายด
โด
ี
ยสบายดี
สบายด สบายีดีเชียวครับ
สบายดีลูก
สบายดี โอ้โหสบายดี
กาสาวาสกันยังบ่เคยมาจักเทื่อเนาะสาวาสก็สิขอถามชื่อขึ้นกันเนาะ
โดย
ชื่ออย่างนี้เนาะ
ซื้อผ้า
สาวพาเนาะ
สี่สาม
โดย
อายุเท่าไหร่เด้เนาะ
สามสิบห้า
โอ
สามสิบห้าเนาะ
้สามสิบห้า
โดย
รุ่นน้องเฮาหลายปีเด้อนี่
โดยขึ้นก็เป็นเรื่อยๆสาวาสอยู่สิ
นี่ โดย
เป็นได้เมื่อได้เป็นหน้าบ่มันนี่
บ่บ่ได้ไป
น้องได้สาน้องน้อยชื่อหยังน้องน้อย
ซื้อคนคำ
ขอนคำ
น้องพรคำ
โอ้ผู้หญิงผู้ชาย
โดย ผู้ชาย
โอ้ลูกชายบ่
<laughs> ได้จักขวบ
โดย
โดยโดย
แล้วค่ะ
ยังหากระหอดวันที่เจ็ดในหอดขวบ
อืม
มาขวบหนึ่งเนาะ
โดย
ขึ้นกับเข่งแห้งได้ขึ้นขึ้นยางเข่งแห้งเนาะ
ไปเป็น
ขี้ดื้อ
เป็นเนาะ
โอ้ โอ้น้อง
ก็เลยอยู่เพื่อนมานี่บ่
โดยอยู่เฮือนแล้วเขาอะไรก็มาเฮือน
เพื่อน
โอ้ได้หลายบ่เขาปีนี้
บ่ได้ร่ำปั่นกันก็ได้ผู้เก้าโฉบสิบโฉบนี่แหละ
โอ
โอ้
้
โดย
หลายคนเฮ็ดบ่
โดยหลายคนเฮ็ด
อยู่กับไผสะแต่ละมื้อนี่
อยู่กับลูกนี่แหละ
อยู่กับลูกสองคนนี่บ่
โดย
โดย
อืม
มีลูกจักคนเจ้านะ
มีลูกสองคน
แต่คนหนึ่งอันไปใส่เนาะ
คนหนึ่งน่ะไปทำงาน
อ๋อไปทำงานไทยหัว
โดย
โดย
โอ้ผู้หนึ่งน่ะอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบสามปี
โอ้ยังน้อยอยู่
โดยยังน้อยอยู่เนาะ
สิบสาม
โดย
เพิ่นก็ไปเฮ็ดหรือว่าสิไปนำพี่น้องบ่คุณน่ะ
ยังหน่อยก็สิแหล้วมันบ่มี ไปน้ำพี่น้ำน้อง
โอ้
โดย
ได้อยู่เนาะไปนำพี่น้องเนาะ
โดย
ไปอยู่นำพี่น้อง
ถ้าบ่ไปบ่บ่มีเนาะ
อืม
บ่ไปบ่มีเงินเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งสิแหล้วพ่อแม่บ่มีผัวใช้เลยเนาะ
อืม โดย โอ
โดย้
ก็ผัวเสียแล้วเนาะ
พ่อของน้อง
โดย
อืม
เพิ่นเสียชีวิตบ่
อื
โดย
โดยเพิ่
เพิ่
ม
นก็เป็นแม่ใหม่เนาะ
นก็เสียนานแล้วบ่
ได้ปีได้หกปีได้
โอ้ปีพ่อ
โอ้
โดย
แม่พี่น้องเอ้ย
โดย
น่าสิปีกว่าๆเนาะ
แสดงความ
โดยปี
โดย
เสียใจ
อืม
กว่าๆแล้วล่ะ
นำเนาะ
แสดงความเสียใจนำเด้อสภา
โดยโดย
โดย
โดย
อืม น้องๆเพิ่นก็ เลี้ยงลูก
ยังลูกคนเดียวเนาะ
ไปคนเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
น้องน้องนี่ได้ปีบ่
ได้วันที่เจ็ดในฮอดปี
โอ้แสดงว่าใกล้กับพ่อเพิ่นเสีย
อ๋อใกล้ๆแล้วเนาะ
พอตอนพอคนเชียร์นั้น
เนาะ
ถือผ้าหากันได้เจ็ดเดือน
โอ้น้องยังอยู่ท้องอยู่
โดย
โดย
อื
โดยโดยโดย
มโดยโดยโดย
ก็ได้ออกมาก็บ่ได้เห็นหน้าพ่อเลยเนาะ
อืม
เออพ่อก็บ่เห็นหน้าลูกลูกก็บ่เห็นหน้าพ่อเลย
โดย โดยโดยโดย
<laughs>
อืมอืม น้องได้เจ็ดเดือน
แต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นคือไผเนาะ
ก็น่าสิคือพี่น้องเขาแหล้วเนาะ
เออยันคือพี่น้องเพิ่นแหละคือเอื้อยเพิ่นนั่นแหละ
<laughs> โอ้คือเอื้อยเพิ่น
เอื้อยเพิ่นก็แบบนี้บ่
โดยเอื้อยเพิ่นก็ไปซี่แหละ
ปีนี้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้านำไผสาภาปีนี้
เฮ็ดน้ำเอื้อยนั่นแหละ
โอ้เอื้อยพาเฮ็ด
โดยเฮ็ดน้ำเพิ่น
อื
เพราะว่าเฮาก็บ่มีคนพาเฮ็ดเนาะ
มโดยโดยโดย
โดยเฮาก็บ่มีคนพาเฮ็ดพาหยังก็เฮ็ดน้ำเพิ่นนั่นแหละ
เนาะ อื ม
โดย
ถ้าเพิ่นแบ่งมาให้ก็พอได้
พอได้กินเนาะ
โดยพอ
พอแต่กินเนาะ
เพิ่นแบ่งกันก็หน้าเฮาบ่หลายเนาะ
แต่เฮ็ดก็บ่เต็มที่เพราะว่ายากน้องนี่เนาะ
โดย
ยากลูกแน่ก็
แม่นยากลูกเลย
ขึ้นๆลงๆนั่นแหละ
แม่น
ก็เปลี่ยนกันเอานะเนาะ
โดย
โดย
ผู้
เบิ่ง
พอได้กินน้ำเพิ่นนั่นแหละ
เอื้อยผู้นั้นก็เพิ่นไปเฮ็ดงานก็บ่มีผู้เอาให้เนาะเพิ่นก็
โดย
โดย
ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพู้น
อืมโดยโดย
ดึกๆเด้อ
ก็ถือว่าพี่น้องก็ใจดีเนี่ยเนาะ
โดย
คำผู้ใจอันนั้นเนี่ยก็ <laughs> บ่ได้เฮ็ดนำแหล้วลูกน้อยเนาะ
เออ
โดย
เพิ่นเฮ็ดก็พอได้กินน้ำเพิ่นแหละคำเพิ่นบ่ให้เฮ็ดน้ำเฮงบ่มีแน่กินแน่เนาะ
นี่ก็ โอ้ โดยโดย
ยังสิหาใส่เนาะ
โดย
อันนี้ก็คือ
แต่สิไปขุดกระปูกระเป้งยังทั้งยากเลย
<laughs> บ่ได้ไปแล้วเนาะ
เออ
โดย
มันยากมันสิไปใช้
สภาก็ลากับผู้จบผู้งามอยู่เนาะเบิ่งเนาะ
โดย
อืม
ขึ้นกระจบงามอยู่เนาะ
จบผู้งาม
โดย
แม่น
แต่เฮาก็สิถามเรื่องของหัวใจของเพิ่นเนาะ
โดยก็เข้าเรื่องเลยเนาะ
โดย เรื่องหัวใจเนาะ
โดยแม่น
โดยการก็แต่พอน้องเสียชีวิตไปก็มีคนมาโอ้มาดมอยู่บ่สาภา
บ่มีดอก
บ่มี
บ่มีเนาะ
อีกอย่างก็เป็นนำเฮาก็เฮ็ดใจยังบ่ทันได้แน่แล้วเนาะ
โดย
อืม
แม่
<laughs> แต่ตอนนี้ก็เป็นปีแล้วเนาะก็คือสิทำใจได้เยอะอยู่บ่
<laughs>
พอได้อยู่บ่
ทำใจได้อยู่พอได้อยู่เนาะหำ
ก็พอ
โดย
บรรเทาลงอยู่เนาะ
โดย
โดย
อืมน้องน่ารักจังว่าน้อง
เขาว่าว่าให้ลืมมันก็อยู่เนาะ
โอ้ก็บ่ลืม
ก็บ่ลืมเลยเนาะลืมบ่ได้เลยเนาะ
แต่
โดย
คนบ่ได้ผิดกันเนาะ
มันก็เป็น
คนบ่ได้ผิดกัน
เป็นเรื่องปกติทั่วไปเนาะ
โดยเป็นเรื่องปกติของนั่นแต่
โดย
แม่น
ว่าเฮาก็บ่อยากให้ขึ้นภาคจากกันดอกเนาะ
แม่น
โดย
แต่ก็ธรรมชาติขึ้นแต่งมาแนวนี้
อืม
โดย
โดย ก็ทุกคนนั่นก็ต้องมีอำลาพาจากเบิดไผก็ได้เนาะ
โดย
โดย อย่าดื้อเด้อเด้อ
อยู่แบบนี้ก็บ่ได้มีคนมาโอ้อารมณ์ที่สภา
บ่
ก็สิเปิด
อืม
ยากลูกยากเต้าเพิ่นก็บ่โอ้บ่ล้มเลยเนาะ <laughs> ย่านว่าลูกเขาก็ยังน้อยไว้สิ
<laughs>
ก็เปิดใจอยู่บ่ซะเดี๋ยวนี้นะคำสมมุติว่าสิมีคนมาโอ้มาลมแบบนี้ก็พร้อมเปิดใจอยู่บ่
ก็พร้อมอยู่ก็คุยกันไปก่อนละเนาะคุยไป
อืม คุยกันไปก่อน
โดย
เรื่อยๆแหละ
โดยแม่น
อื
ก็
ถ้า
ผ่านสิถามเรื่องเปิดใจก็คือเพิ่นเว้าก็เปิดอยู่เนาะก็พร้อม
โดย
โดย
อยู่
โดย
พร้อม
พร้อมเปิดอยู่เนาะเพราะว่า
อืมเปิด
แล้วแต่คนที่ว่าสิมารับลูกเขาได้บ่ซั่นซี่เนาะสภา
โดย หับครอบครัวเขาได้บ่มันยังบ่กะคุยกันไปก่อนเนาะ
อืม โดยโดย
โดยยังบ่ฮู้นิสัย
โดย
ในครอบครัวน้ำเพื่อนมีจักคนสภาเฮือนจ้ะ
ใจคอเพิ่นดีเนาะ
น้ำเพื่อนอะไรนะมีสามคนไม่ลูกนี่แหละ
โดย โอ้
โดย
ก็มีแต่สามคนแม่ลูกติ
โดย
ก็ยังตอนนี้ก็หัวหน้าครอบครัวก็ยังบ่มีเนาะ
ลูก
บ่มี
เออพ่อแม่ก็บ่ได้อยู่นี่
พ่อแม่เพิ่นกับพ่อเพิ่นก็เอาไปเอาเมียใหม่
โอ้แม่เสียไป
โดยโดยจ้ะ
อืมโดยโดยโดย
โดย ถ้าแม่ยังก็พอจะได้เลี้ยงลูกให้ได้ไปหาเงินหาหยังเนาะสภา
โอ้ยขนาดตอนแม่ตายก็ยังบ่เห็นหน้าแม่เลยก็ที่คือหมอนี่เลย้นี่นะ
โอ แม่นเจ้าน่ะบ่
โดย
โอ
วันนี้ลูกก็ได้แนวแม่เนาะ
้โดยโดยโดยเนาะ
โดยลูกก็ได้แล้วแม่
ลูกก็พ่อเสียเนาะ
โดย
เป็นจังไดวะครอบครัวที่ว่า <laughs> อธิบัติ <laughs> ที่ว่าแปลกๆเนาะ
อาภัพ
อธิบัติแปลกๆอยู่เพราะว่าก็
โดย
นำมาเนาะนำติดต่อต่อเนื่องมาเบิ่งแล้ว
โดย
โดย
เพราะว่าจากแม่ที่บ่เห็นหน้าแม่เนาะมาถึงลูกก็บ่เห็นหน้าพ่อเนาะ
โดย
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 อืม
อันสาวพาถ้าเปิดใจนะเป็นแบบสมมติว่าผู้บ่าวพังไทยพังลาวนี่ก็สิฮับได้เบิดอยู่บ่คำเพิ่นมาคุย่
ได้อยู
ได้อยู่
คำพูดมาคุยเนาะ
อื
พังไทยพังต่างประเทศก็ได้เนาะ
ม เปิดใจเนาะ
โดย โดย
เปิดใจเป็นทางการเนาะสภา
โดย
โดย
โอ้บ่มีแนวที่จะขัดข้องเนาะ
โดย
โดย
ตอนนี้ก็น้องเพิ่นก็เปิด
คะแนนมาเพิ่นรับเขาได้บ่มันยังบ่ก็คุยกันไปก่อนเนาะ
โดย
โดย
อืมโดยโดยโดย
เฮาก็ยังบ่จักเลย
แม่นอยู่
โดย
เพราะว่าเราก็อยากได้มาเป็นที่ผู้ทำมาหากินภาษาเนาะ
โดย
เพราะว่าตอนนี้เราก็ขาดหัวหน้าครอบครัวขาดเสาหลักคือว่าอะไรเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้เนาะเฮ็ดผู้เดียว
โดย โดย
โอ้สิไปใช่ก็ไปบ่ได้คือว่าแหละ
เนาะ แม่น ผู้หญิงเนาะถ้าว่าบ่มีครอบหัวหน้าครอบครัวได้
โดย
อืม
ก็คือมีแต่ไปทำงานบ่ทัน
โดย
โดย
ไปทำงานเฮาบัดมีลูกน้อยเนาะ
แม่น โดยอันนี้
ไปบ่ได้เนาะ
แม่นแต่ตอนนี้ก็ทางน้องพาเพิ่นก็เปิดใจเนาะ
โดย
โดย
เปิดใจเป็นทางการพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเพิ่นสิให้ดูล่ะเพิ่นสิให้
ถ้าทางเอฟ ซี หรือว่าทาง ผู้ว่าผู้แพ้วเนาะเห็นเนาะกับหนุ่มๆที่เอ่ออยาก
โดย
มักอยากชอบเพิ่นอยากติดต่อเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ติดต่อมาทางช่อง
โดย
อ่าพ่อคนหน้าแล้วก็น้องวาดน้องพลอยได้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
โดย
ก็ยินดีที่จะเป็นสะพานฮักหรือว่าสะพานบุญก็อยู่นำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หรือว่าอยากมาเที่ยวหากับสาวผ้าก็ยินดีต้อนรับขึ้นอยู่บ่
โดย
ตอนหับอยู่เนาะครับ
อื
ถ้าขึ้นมาเนาะ
มโดย
โดย อะไรอะไร
ก็สาวผ้าสาว
ได้ก็
บ่ได้มีสาวผ้าบ่ได้มีโทรศัพท์บ่
มีการบ่ได้เติมเน็ตเติมหยัง
โอ้หากมีโทรศัพท์เนาะ
โดย
โดยก็
อืม
มีคันสิว่าก็มีช่องทางการติดต่ออยู่เนาะ
ก็ใครอยู่ คันมีช่องทางเนาะ
โดย
โดยโดย
ก็
มันก็ง่ายอยู่
ก็ง่ายมีช่องทางแบบว่าให้ขึ้นสื่อสารได้เนาะ
อ้าวจ้ะ
แม่น
ก็เป็นได้สภาอันสิแจกให้เลยบ่คือจังไดเนาะ
อ้าย บ่บ่แจกก็ให้เพิ่นคำว่าเพิ่นนั่นก็ให้เพิ่น
ยังบ่จิ
ทักมาทางเจ้าหั่นแหละ
โอ้ โอ้ให้ให้เพิ่นมาทางพี่เนาะ
ทักมาทางนี้ก่อนเนาะ
คือสมัครใจเพิ่นก็คือบ่ขอแจกเนาะ
โดยโดย
โดยโดย
ขึ้นก็ให้อันผ่านช่อง YouTube เฮาก่อนเนาะ
แม่น
โดย
ทาง YouTube ก็คือ
คันคือผู้ใดมักฮักเพิ่นอยากได้ก็สามารถติดต่อมาเอาทางทีมงานเราได้เนาะ
โดย
โดย
ก็คือทางเพิ่นก็สิบ่แจกโดยตรง
โดย
อืม
ทีมงานเฮาก็อันสิแจกให้ตามดังเนาะ
โด แม่น
เพราะว่าขึ้นมาพร้อมแจกออกสื่อกับบ่เป็นหยังเฮากับบ่บังคับใจขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
แม่น
เพราะว่าขึ้นกะป้องกันไว้ให้แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็อยู่กับลูกสองคน
คน โดย
พอแจกไปนี่มื้อแลงกี่โทรศัพท์ฮ้อนเลยเนาะ
<laughs> เดี๋ยวสิว่าบ่
เจ้ากันไป
โดย
มีดูแลบ่มีเวลาดูแลลูกอีกเลย
โทรมาได้แล้ว
ลูกก็อยู่น้อยเนาะปีกว่าๆลูกเนาะ
เนาะ โดย
กินนมมันซื้อบ่น่ะนม
โดยกินนมชื่อ
โอ้แต่เกิดบ่
แต่เกิด
อ่าแต่เจ้าคือเลี้ยงรอดเนาะ
รอดบ่รอดก็สิถูไทยๆไป
ทูไทยไว้เนาะเออ
ถูไทยไปแล้วมันจำเป็นเนาะสภาเนาะ
มันจำเป็นยืมน้ำเอื้อยน้ำน้องไปนี่แหละ
พี่น้องเอ้ย เพราะว่า โอ้โหยืมเงินน้องไปเนาะ
โดย
ขึ้นเกิดมาได้ก็ต้องมันจำเป็นต้องได้เลี้ยงดูขึ้นเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
ขึ้นใหญ่ไปขึ้นก็สบายดอกสภาเอ้ย
แม่นอยู่
โดย
แม่น
เพราะว่าอันนั้นแหละอันในอนาคตของเราที่สิไว้จะดูแลเราเนาะ
โดย
โอ้ย
เวลาเราไปหันไปนี่ก็คือ
ใหญ่มาโตมาจากมันสิเป็นอะไรได้เนาะเฮาก็เลี้ยงไปแล้วเฮ็ดได้ได้ซะ
โดย
เป็นจั่งใดก็เลี้ยงไปเนาะ
ก็ขอให้เป็นคนดีเนาะ
โดยเพิ่นเกิดมาแล้ว
เนอะ
โดย
มาไหมอ้ำ
กินข้าวกับหยังมื้อนี้กินตอนเที่ยง
งามเลยพี่น้อง
ต้มข้าวเปียกกินกับข้าวป้าเมื่อกี้
<laughs> กินต้มกระ
<laughs> เพิ่นมาลิ้น
พอเนาะ
เปียกเนาะ
นะ
มาเห็นซุ่มกันอยู่เนาะ
<laughs>
โดยต้มกระเปียกดิ
โดย
เสียชีวิตสาวบ้านๆเนาะชีวิตสาวชาวนาคือ
โดย
ภาษา
ว่าแหละ
ชาวบ้านเฮาแหล้ว
เฮ็ด โดยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วแล้วก็ต้มข้าวเปียกกินกัน
โดย ซุ่มกันเนาะ
ยามเว้นเนาะ เพราะว่าหน้าแล้งนี่ก็สิบ่ได้ไปไสดอกเนาะเบิ่ง
โดยอยู่บ้านนี่แหละ
โดย
ถ้าว่าคนที่บ่ยากก็สิไปหานู่นหานี่ได้เนาะ
เออผู้บ่อยากก็ไปหาก็ก็ผู้เขียดพุ่นแหละมันหักเฮายากเฮาบ่ได้ไป
แม่นอยู่ อันนี้ก็คือว่าทางน้องมันก็ยากเลยพี่น้อง
โดย
ยากบ่ยากก็ขอให้ได้นมน้องนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
โดย
นมน่ะกล้องเท่าไรอันนมอ่ะสันสภา
กล้องละเซนเซนเช้าคำอยู่บ้านเท่านั้น
โอ้
โดยโดยโดย
ถ้าเป็นเงินอยู่พุ่นกับกล่องละสองร้อยบาทเนาะ
แม่น
โดย
แม่น
แสนเศร้าเงินไทยกับกล่องสองร้อยบาทเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ
โดย
นมเอ็กโตเย็นบ่เอ็กโตเย็น
สองร้อยบาทนี่กินได้จักมื้ออัน
โดย
อืม
สภา
ประมาณบางที่ก็ บางที่เฮาชื่อก็พอดีฮอดขวบ คือวัดประหัตสิก็พอดีฮอดเมื่อวัดประหัตไปสินะ
อื ม
ได้ทิศหนึ่งเนาะ
โอ้มื้อนี้อาทิตย์เนาะ
อ่า
เพิ่นก็บ่ค่อยกินปานใดดอกเพิ่นก็บางทีมันกินหันกินนี่แต่มันลิ้นมันหยังไปแล้วก็ บ่ได้สู่กินปานใด
ป้อนข้าวป้อนน้ำเพิ่นให้อิ่มเนาะเพิ่นก็ประหยัดนมลงอีกกันเนาะ
โดย โดย
แม่นอยู่
ก็คือสิกินบ่เก่งปานใดเนาะตัวน้อยๆอยู่ดอกเนาะ
อ่า
<laughs>
ลุกมาดูล่ะ
อ่าลูกสาวอันก็ไปหาเงินก็ไปน้ำพี่น้ำน้องกันแน่เนาะสภา
โดยไปน้ำพี่น้ำน้องนั่นแหละ
คือเพิ่นก็ไปโดนแล้วบ่
ก็บ่ได้โดนท่านฮอดปีใช่
เลย
ไปได้ราวเดือนนี่แหละเนาะ
เพิ่นก็พ่อได้ให้ผากมาให้เพิ่นให้แม่ซื้อนมซื้อหยังอยู่บ่เพิ่นก็
ผากกันเทื่อพันเทื่อใดได้เพิ่นว่าเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังแน่หั้นนะ
ก็หลายอย่างเนาะ
แต่ก็เพิ่นก็ฝากคู่เดือนเนาะ
โดย บัดว่าแบบว่าเพื่อฮักค่าบัตรแน่บัดอยู่ค่าอยู่ค่ากินแน่ไปสินะมันบ่อยากคอยคุ้มปานใด
ก็บ่คุ้มเนาะ
โดยโดยโดย
โดย
แต่ก็ดีกว่าบ่ไปเนาะ
แม่นอยู่
อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็ยังน้อยเนาะบ่ทำงานหลายก็บ่ได้เนาะอายุเพิ่นก็ยัง
อืม
เฮ็ดหนักหลายก็บ่ได้
บ่ หลาย
เพิ่นก็ยังน้อยมันหักเฮ็ดได้มันจำใจ
ดีแล้วนะยังไปได้เนาะ
บ่มีคนเบิ่งครอบครัวนี่แหละว่าแม่ก็แบบนี้เนาะ
โดย โดย
อย่างลูกน้อย น้องเพิ่นก็น่าสงสารอยู่
มันยากมันก็อืมไปที่แหละ ไปเลย ดื้อคือช่างนี่
เพิ่นก็ไปเป็นเดียวน้อยเพิ่นก็ว่าเด้อ
โอ้ ย งานมั่มว่ะ มามาดูวะ
จุอยู่พ่อแม่พี่น้อง
ป้า
งาน
เอ้ย
แต่ขึ้นอยากลงไปเนาะ
อ่าเด้อ
โดย
ขึ้นจากปืนลงอันปืนลงทางนี้ได้นี่
แม่น
โดยเพิ่นอยากลงแล้วนี่เพิ่นอยากเที่ยว
อื มโดยโดยโดย
สาวพาขึ้นก็เป็นคนหุ่น ใหญ่เนาะอวบๆเนาะขึ้นกับผู้เจ้าผู้งามอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นหุ่นใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม
คนใดสนใจหนุ่มๆสนใจขึ้นก็ติดต่อมาได้เนาะเพราะว่าสาวพาขึ้นก็มีเพจก็ติดต่อทางทีมงานเขาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย โดย
ทางส่งไหนก็ได้เนาะ
โดยช่องใดก็ได้
นั่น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 
ทีมงานเฮา
ก็จะได้ดำลาน้องขึ้นเนาะเพราะว่าขึ้นก็อยากลงแหละเนาะ
ก็ แม่นที่ได้นำมา โดย
ก็สิเอาเงินน้ำจิตน้ำใจให้น้องเพิ่นพอได้ซื้อนมข้าวต้มขนมนมเนยเนาะให้
โดย
น้องเพิ่นเนาะล่ะเนาะอ่ะลูกอ่ะนี่อ่ะ
หาไหมลูกเอาไหม
อ่ะไว้ซื้อนมเด้อลูกเด้อ
เอาไหม เอา
กินไปสินม
ทูใช่ทูย่าทูจ้า
อ่ะลูกทุจ้าเด้อ ทุจ้า
ก
ใช่เอาเอาแม่นี่
็พ่อโคหน้าก็มี
อ่ะลูกอ่ะทุจ้
เอาแม่นี่
น้ำจิตน้ำใจ
า
เอา
นั่นเล็กน้อยเนาะ
ทูจ้าใช่
น้อง อ่าคอยคำเอาลู
ขอบใจ
<laughs> อ่ะลูก
ก
เด้อใช่เอาลูกอ่ะ
เอาลุงให้เอาลูกละ
อ่ะแม่ผู้ผู้ลุงให้นะ
ไปซื้อนมเด้อไปซื้อนมเด้อ
ไปซื้อนมเด้อเพิ่มกันเลยลุงให้บ่จุบเลยนี่เอา
พูดพูดพูดเอา อ่ะ ฮะ เอ
<laughs>
โอเค
อ
ดีใจเนาะเออดีใจ
ขอบใจเด้อใช่
โดย
เพิ่น
ฮะ
โดย
ไปซื้อขนมนะฮะ
อ่าครอบครัวของเพิ่นก็เป็นที่น่าสงสารนะครับน่ารัก
เอา
โดย
อีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็อยู่สองคนเนาะ
เพราะว่าอยู่กันสองคนไม่รู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
โอเคพ่อแม่พี่น้องถ้าท่านใดสนใจเนาะหรือว่าทาง เอฟ ซี เนาะ
แม่น
โดย
เห็นทางน้องเพิ่นก็น่าสงสารเห็นดูเนาะสนใจเนาะก็ติดต่อมาทางช่องอ่าน้องพลอยน้องวาดไล่พ่อแม่พี่น้องกับพ่อน้อง
โดย โดย
มาแน่เพิ่นน่ะ
โคหน้าได้เนาะ
เพิ่นพร้อมเปิดใจเนาะ
โดยเพิ่นพร้อมเปิดใจพ่อแม่พี่น้องไอ้เต็มร้อยเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย โดย
<laughs> การยินดีที่จะเป็นสะพานหักหรือว่าสะพานบุญก็ได้พ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะ
โดยเป็นได้ทั้งสองอย่างเนาะ
ก็ โดยทางน้องเพิ่นนี่ก็ขาดเอ่อหัวหน้าครอบครัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
โดย
แน่เพิ่นน่ะ
จังไดเนาะเฮาก็สิได้ล่ำลาน้องพาก่อน
ลำลาขึ้นก่อนเนาะวันนี้เนาะ
พี่น้องเอ้ยโดย
สบายด
สบายดีน้อีงพาสบายด
สบายีดี กาได้โอ้ลมกับสาวพาเนาะอายุขึ้นกับสามสิบห้าปีพ่อแม่พี่น้องไง กาขึ้นกับเปิดใจเนาะพร้อมเปิดใจ หาคนหักหรือว่าคนคุยหรือว่าคนสร้างครอบครัวน้ำขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขึ้นกับมีลูกสองคนขึ้นก็เป็นแม่ใหม่สามีขึ้นได้เสียชีวิตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะถ้าท่านใดอยากโอ้อยากล้มหรือว่าอยากมาสร้างครอบครัวกับเพิ่นเนาะกะสนใจก็ติดต่อไล่ทางทีมงานเท่าเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้แจกเบอร์ที่ อัน ในอันออกสื่อเนาะ กะทีมมาเอาที่หลังไมค์นำทีมงานเท่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะช่องใดก็ได้เนาะสาวาสนา Channel ก็ได้ขอน้องโคหน้าบ้านเฮาก็ได้หรือว่าน้องพ่อ Channel ก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งสามช่องได้เบิดเลยเนาะ กะ พวกทีมงานเขาก็ยินดีสิเป็นสะพานหักและสะพานบุญให้เนาะ ก็ได้ โอ้รวมกับเพื่อนเพิ่นก็เปิดใจเพื่อนพี่น้องสนใจก็ติดต่อได้เลยเนาะ สาวพาเพิ่นกับคนพุนผู้ใหญ่ๆหน่อยหนึงเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณเนาะ เอฟ ซี สาวาที่ให้กำลังใจสาวบ้านมาโดยตลอดเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณนั่นแหละเพื่อนพี่น้องเอ่ยเมื่อสักครู่สุขุนสาวบ้านก็จะได้จบคลิปไปเพียงสำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเจอกันในคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวบ้านก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ